ข้อต่อมาความสามารถของคอมพิวเตอร์ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับทีนี้ ไอ้ความสามารถของคอมพิวเตอร์เนี่ยทุกประเภทนะครับ ทุกประเภทนะ ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ทำไมถึงบอกว่าทุกประเภทเพราะมันมีเรื่องของประเภทของคอมพิวเตอร์ที่ได้พูดไปแล้วนะครับคอมพิวเตอร์ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ที่ เป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นตั้งโต๊ะเท่านั้นถูกไหมถ้าเราพูดถึงประเภทของคอมพิวเตอร์ มันมีอะไรอีกครับถามว่าสมาร์ทโฟนเป็นคอมพิวเตอร์ไหมเป็น เป็นคอมพิวเตอร์ละนะครับแท็บเล็ต iPad แท็บเล็ตอะไรพวกนี้เป็นคอมพิวเตอร์ไหมก็เป็นอีกแหละนะครับหรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบใหญ่มากๆแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์เมนเฟรมคอมพิวเตอร์มันก็คือคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันดังนั้นเราจะรวมคอมพิวเตอร์ทุกประเภทเลยครับถามว่าความสามารถก็คือขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ1เขาบอกว่าการทำงานภายในของ CPU 2 ความถี่ของสัญญาณนาฬิกา 4 ความเร็วบัสบนเมนบอร์ดหรือหน่วยความจำแล้วก็ 5 ถูกทุกข้อข้อนี้ตอบถูกทุกข้อไปเลยครับ เขาไม่ได้ถามว่าความสามารถอะไรถูกไหมครับเขาพูดถึงความสามารถคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เขาพูดถึงความสามารถโดยรวมเอาง่ายๆว่า เขาพูดถึงว่าความสามารถของเด็กคนนี้ ของไอ้นาย A คนนี้ โดยรวมเนี่ยความสามารถของคนคนนี้นะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเขาไม่ได้ถามว่าเขามีความสามารถด้านคำนวณเป็นยังไงบ้างขึ้นอยู่กับอะไรเขามีความสามารถด้านกีฬาขึ้นอยู่กับอะไรเขามีความสามารถด้านภาษาขึ้นอยู่กับอะไรเขาไม่ได้ถามอย่างนั้นถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันครับเขาไม่ได้ถามเนี่ยว่าความสามารถทางด้านความจำเขาเป็นยังไงความสามารถของการประมวลผลเขาเป็นยังไงเขาไม่ได้ถามถูกไหมเขาถามภาพรวมครับว่าอีคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเนี่ย มันจะมีความสามารถที่ดีขึ้นเนี่ยหรือสูงขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างดังนั้นมันขึ้นอยู่กับทุกอย่างเลยครับ1 CPU ถูกไหม ความสามารถของ CPU ถ้ามันเป็นรุ่นที่ดีที่สุดประมวลผลได้เร็วที่สุดมันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับความถี่ของสัญญาณนาฬิกาแน่นอนครับ ความถี่ของสัญญาณนาฬิกาบางคนอ่ะมันอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ ความถี่ของสัญญาณนาฬิกามันอยู่ในตัว CPU ความสามารถของ CPU ขึ้นอยู่กับตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับ เวลาเราไปซื้อ CPU เวลาเราไปซื้อคอมซื้ออะไรก็แล้วแต่ ความสามารถของ CPU เขาบอกเป็นอะไรครับ เราเคยเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่ามีความสามารถอยู่ที่ 3.5 จิกะเฮิรตซ์ สามารถ turbo boost ไปได้ที่เท่าไหร่ครับ สมมติว่าเทอร์โบไปได้ที่ 4.5 จิกะเฮิรตซ์อย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมความสามารถมันเป็นจิกะเฮิรตซ์มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแปลกๆถูกไหมครับเฮิรตซ์ตัวนี้คือความสามารถของ CPU ครับหน่วยเป็นเฮิรตซ์เรียกว่าหน่วยความถี่ หน่วยความถี่ทำไมถึงเป็นหน่วยความถี่ย้อนลงมาอีกครับ ย้อนลงมาอีกทำไมถึงเป็นหน่วยความถี่เนื่องจากอะไรครับ CPU มันประมวลผลเป็นวงรอบ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำเป็นวงรอบความเร็วมันจะเป็นความถี่นะครับเนาะเหมือนคลื่นแหละจริงๆคลื่นเนี่ยนะครับเหมือนที่เราเรียนฟิสิกส์มาถูกไหมครับใน1รอบเนี่ยมันจะวงรวมกันเป็น1วงกลมหรือ1รอบพอดีถูกไหมเราเรียกว่าความถี่นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัว CPU เนี่ยมันทำงานเป็นวงรอบเริ่มจากไหนครับอันนี้ก็ถามนะ วงจรวงรอบการทำงานของ CPU ก็ถามเหมือนกันนะครับเริ่มจากไหนครับ Fetch คือการนำเข้าถูกไหมครับต่อไปเป็นอะไรครับเป็น decode นะครับ decode คือการถอดรหัสนะครับต่อมาเป็นอะไรครับเป็น execute นะครับ เป็นการปฏิบัติตามนี่แหละต่อมาเป็นอะไรครับเป็น store ครับหรือการจัดเก็บการจัดเก็บในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยมันจะต้องไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์เท่านั้นแต่อาจจะเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอปรินเตอร์ก็ได้ลักษณะนี้ครับคือกระบวนการหรือรอบการประมวลผลใน1รอบคำสั่งของ CPU นะครับดังนั้นพอมันเป็นวงรอบเนี่ยมันเลยเกิดเป็นอะไรครับเป็นความถี่เกิดขึ้นดังนั้นหน่วยวัดความเร็วของ CPU จึงเป็นความถี่หรือเรียกว่าความถี่ของสัญญาณนาฬิกาของ CPU นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะอ่ะ ต่อมาความเร็วบัสบนคีย์บอร์ด ความเร็วบัสคืออะไรครับ บนเมนบอร์ด motherboard หรือว่า system board นะครับอันมีหลายชื่อนะพอพูดถึงเมนบอร์ดอ่ะขยายไปอีก นี่ครับ เราต้องได้หลายเรื่องในข้อเดียวนะครับไอ้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อเดียวด้วยมันเลยจะเรียกว่า motherboard ก็ได้ครับ motherboard หรือเรียกว่า system board ก็ได้ครับ เราอาจจะไปเจอคำไหนก็ได้ครับแต่ให้เรารู้ไว้ว่ามันคือตัวเดียวกันครับเขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ System Board Motherboard เขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เรารู้หมดแล้วว่ามันคือตัวเดียวกันแหละนะครับทีนี้ไอ้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันมีหลายตัวอยู่บนนั้นถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็น CPU แหละต้องมีแน่ๆ CPU มี Hard Disk ที่เป็นประเภทไม่ว่าจะเป็น Hard Disk แบบ HDD SSD อะไรก็แล้วแต่มี RAM มี ROM มี CMOS มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดถูกไหมครับใน C board ในเมนบอร์ดของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันมีเยอะไปหมดไม่รู้อะไรวางอยู่บ้างใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ย แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยที่อยู่บนเมนบอร์ดเนี่ยเฮ้ยมันคุยกันยังไงถูกไหมครับเฮ้ยมันสื่อสารกันยังไงอ่ะเช่นเฮ้ย CPU จะประมวลผลแต่ CPU จำอะไรไม่ได้ก็เลยไปอาศัยแรมแล้วแรมจะจำให้ CPU ได้ยังไงมันสื่อสารกันยังไงถูกไหมครับการสื่อสารกันบนเมนบอร์ดเนี่ยเขาใช้ช่องทางที่ชื่อว่า bus ครับ bus ตัวนี้คือช่องทางการสื่อสารกันบน เมนบอร์ดของอุปกรณ์ครับ ตัวนี้นะ bus คือ ช่องทางการสื่อสารนะครับของอุปกรณ์ นะครับบน เมนบอร์ด ตัวนี้ เรียกว่าบัสครับนึกไม่ออกก็นึกถึงรถบัสนั่นแหละเป็นตัวที่เป็นช่องทางการสื่อสารของอุปกรณ์ต่างๆทุกอุปกรณ์เลยบนเมนบอร์ดดังนั้นยิ่งความเร็วของบัสสูงเท่าไหร่คิดออกไหมครับยิ่งความเร็วของบัสสูงเท่าไหร่มันก็จะเกิดการส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ได้เร็วเท่านั้นพอมันส่งได้เร็วก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเป็นไงครับเร็วตามไปด้วยนั่นเองหน่วยความจำแน่นอนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักหรือสำรองก็แล้วแต่แรมเราอยากได้เยอะไหมก็อยากได้เยอะเพื่อให้เราเปิดโปรแกรมพร้อมกันได้หลายโปรแกรมยิ่งขึ้น หน่วยความจำสำรองล่ะยิ่งอยากได้เยอะก็ยิ่งดีครับ มันก็จะเป็นยังไงครับมันก็จะทำให้เราสามารถเก็บงานได้เยอะขึ้นแน่นอนครับมันมีผลต่อความสามารถของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะตอบข้อ5ครับถูกทุกข้อนะครับ ต่อมานะครับไมโครโปรเซสเซอร์ครับถูกเรียกว่าอะไรในคอมพิวเตอร์จริงๆไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยมันก็คือหน่วยประมวลผลกลางหรือว่าตัว CPU นั่นแหละนะครับข้อนี้ตอบ CPU เลยนะครับตัวนี้นะ ต่อมานะครับ การประมวลผลแบบใดครับที่เรียกได้ว่านะครับประมวลผลคำสั่งได้ภาย ได้นะครับ1คำสั่งภายในสัญญาณนาฬิกา1ลูกเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะในเรื่องของสัญญาณนาฬิกาแสดงว่าใน1รอบคำสั่งของ CPU นั่นเองเพราะอะไรครับ1คำสั่งภายในอะไรครับสัญญาณนาฬิกา1ลูกแสดงว่าใน1รอบคำสั่งของ CPU เนี่ยมันประมวลผลได้1คำสั่งนะครับมันอาจจะใช้เวลาไม่ถึงวินาทีหรอกเพราะว่า1วิเนี่ยมันประมวลได้หลายหลายพันล้านคำสั่งอยู่แล้วนะครับ CPU เนี่ยในวิเดียวนะในวิเดียวที่มันเป็นวงรอบเนี่ยมันวิ่งแบบเร็วมากอะ แบบสัก 1,000 ล้านคำสั่งอย่างเงี้ยใน1วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะนี้ครับเรียกว่าอะไรครับ1 Fat 2 System on a Chip ครับหรือว่าต่อมาครับ Super Scalar ครับ Dual Core Processor หรือว่า Cylix ครับ ข้อนี้เขาเรียกว่า Super Scalar ครับมันก็คือชื่อเรียกของกระบวนการประมวลผลใน1รอบนั่นแหละนะครับตอบข้อ3นะครับข้อนี้ตอบข้อ3นะครับ ข้อต่อมานะครับข้อต่อมา หน่วยความจำครับหน่วยใดในคอมพิวเตอร์ครับที่เป็นตัวควบคุมทิศทางนะครับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะมี Control Unit Register Machine Circle นะครับ Architect Local Unit หรือว่า Control Cable ครับ ข้อนี้นะครับเขาถามตัวที่ทำหน้าที่ในการควบคุมหรือว่าตัว Control นะครับควบคุมหรือว่า Control ทีนี้ในตัว Control เนี่ยมันก็คือตัวไหนครับ ตัว Control Unit นั่นแหละตามชื่อมันเลยครับ Control Unit โดยปกติแล้วในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีหน่วยที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางนั่นก็คืออะไรครับ เรียกว่า CPU นะครับ CPU เองเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่หลักๆอยู่ 2 หน้าที่แหละนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งมันไม่เชิงเป็นหน้าที่หรอก แต่ว่ามีส่วนนี้ประกอบอยู่นะครับ ตัวที่ 1 เลยก็คืออะไรครับ Control คือการควบคุม ตัวต่อมาครับ ALU ครับ ALU คืออะไรครับ คือการคำนวณเชิงตรรกะ การบวกลบคูณหาร การประมวลผลคำสั่งต่างๆ นานานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน Register ไอ้ Register นี่คืออะไรครับ พักข้อมูลนะครับ มันไม่ได้จำนะ มันแค่พักเฉยๆ ประมาณว่าเป็นแค่ช่องทางให้ข้อมูลวิ่งไปหยุดชั่วคราว ไปยืนรอคิวอะนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จำนะครับเนาะตัวนี้นะไม่ได้จำส่วน Machine Circle คืออะไรครับ มันคือวงรอบครับ มันคือตัวเดียวกันกับตัวนี้ครับ Super Scalar มันคือชื่อเดียวกันแหละ มันคือวงรอบการทำงานของคอมพิวเตอร์ใน 1 รอบคำสั่งครับ ตัวนี้นะ วงรอบนะครับ หรือจะเรียกว่าอันนี้ก็ได้ครับ วัฏจักรการทำงานครับของ CPU ใน 1 วงรอบครับ 1 รอบคำสั่งเรียกว่า Machine Circle ครับ มันก็จะมีอะไรบ้างครับ มี Fetch Decode Execute แล้วก็ Store นั่นแหละ 1 วงรอบของ CPU ที่เริ่มทำงานนะครับเนาะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 1 นะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาอุปกรณ์ต่างๆครับบนเมนบอร์ดเนี่ยของคอมพิวเตอร์จะเชื่อมโยงกันด้วยวิธีใดข้อนี้เพิ่งพูดไปในข้อก่อนหน้าเนาะว่าเฮ้ยบนเมนบอร์ดเนี่ยแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งอยู่บนเมนบอร์ดเนี่ยเขาคุยกันยังไงเขาสื่อสารกันยังไงเขาส่งข้อมูลให้กันยังไงถูกไหมครับอันนี้พูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับคืออะไรครับส่งสื่อสารกันด้วยใช้ระบบบัสนั่นเองครับตอบข้อ2นะครับข้อนี้ตอบข้อ2นะโดยการใช้ตัวระบบที่ชื่อว่าบัสนั่นเองนะครับเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับข้อต่อมาครับข้อใดครับคือหน้าที่ของ Input Unit นะครับโดยปกติแล้วคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบหรือหน้าที่การทำงานนะครับหลักๆอยู่ 4 องค์ประกอบนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมี 3 องค์ประกอบหลักนั่นก็คืออะไรครับมี Input มี Process นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรครับเป็น Output ถูกไหมครับอันนี้คือ 3 องค์ประกอบหลักแหละแต่ว่าไอ้ตัว process ตัวตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้มีหน่วยความจำก็คือมันจำไม่ได้อะมันประมวลผลเก่งก็จริงครับไอ้ตัว CPU แต่ว่ามันจำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนเรา กำลังจำอะไรบางเรากำลังคำนวณอะไรบางอย่างอ่ะเราเคยคิดในใจไหมนะครับเราเลยคิดในใจแล้วลืมไหมนะครับเนื่องจากว่าณขณะที่เราคิดในใจอ่ะเป็นอารมณ์ประมาณเราใช้แรมนะครับเราใช้แรมนะครับ ดังนั้น เราอาจจะจำข้อมูลได้ไม่หมดหรอกเหมือนกับว่าสมมติว่าให้คิดตัวเลขในใจแล้วมีเพื่อนบอกตัวเลขมาให้เอาตัวเลขที่เพื่อนบอกมาบวกกันไปเรื่อยๆเพื่อนบอกว่า1 5 7 9 8 10เนี้ยให้บวกไปเรื่อยๆแน่นอนครับว่า มันจะมีช่วงที่เราจำไม่ได้มันจะมีช่วงที่เราลืมบวกไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นแค่ความจำชั่วคราวถูกไหมครับเกิดขึ้นอารมณ์เดียวกันกับแรม มันก็จะลืมหายไปเลยสุดท้ายนะครับมันไม่พอแอปมันก็เด้งออกอย่างเงี้ยนะครับ เนาะดังนั้น โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัว CPU ตัวนี้มันไม่สามารถจำอะไรได้มันไม่มีหน่วยความจำถูกไหมครับมันก็เลยต้องอาศัยอะไรครับอาศัยหน่วยความจำหรือว่าหน่วยความจำหลักตัวนี้ครับที่เรียกว่า storage นะครับ ที่เป็นหน่วยความจำหลักนะครับหน่วยความจำหลักในการทำงานณตอนนั้นด้วยดังนั้นองค์ประกอบหลักๆของคอมพิวเตอร์เองก็จะมีอยู่ 4 ส่วนครับ 1 input คืออุปกรณ์ที่นำข้อมูลเข้านะครับ2 process ครับ3 output และ4ครับคือตัว storage ครับหรือว่าตัวที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลณขณะที่ CPU กำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ตัว input เองเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะครับมันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์เดียวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะครับหรืออาจจะเป็นกล้องเฉยๆก็ได้นะครับตัวประมวลผลนะครับตัวประมวลผลเองก็ไม่ได้มีแค่ CPU นะครับไม่ได้มีแค่ CPU นะในปัจจุบันมีตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วย CPU ในการประมวลผลนั่นก็คือตัว GPU นะครับหรือว่า Graphic Processing Unit นั่นเองเอามาช่วยในการประมวลผล กราฟิกล้วนๆนั่นเองนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่มันไม่ได้มี GPU โดยเฉพาะเนี่ยนะครับ เขาก็จะผลักภาระการประมวลผลทั้งหมดนะครับไปให้ใครครับไปให้ CPU ประมวลผลพอ CPU รับหน้าที่ประมวลผลอยู่คนเดียวเป็นยังไงครับช้าสิ่งที่ตามมาก็คือ CPU ร้อน CPU แบบรับไม่ไหวนะครับมันก็จะทำให้ CPU เราพังได้ง่ายประมาณนั้นเนาะดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีเพิ่มเติมนั่นก็คือตัว GPU เอามาประมวลผลภาพและกราฟิกล้วนๆส่วน CPU ก็เป็นหน้าที่ในการที่จะประมวลอะไรครับประมวลพวก คำสั่งที่มันซับซ้อนต่างๆนานานั่นเองนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ส่วนของ output ตัวนี้ก็เหมือนกัน output อย่างที่เคยอธิบายไปว่า output เองมีอยู่ 2 ลักษณะครับ นั่นก็คือตัวที่เป็น soft copy แล้วก็ hard copy เนาะ soft คือแสดงเสร็จแล้วก็หายไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหน้าจอนะครับเป็นลำโพงนะแต่ถ้าเป็น hard copy เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอะไรครับมันก็จะเป็นพวก printer เนาะตัวนี้เนาะก็จะมีอยู่ soft นะครับ กับ hard Hard copy นะครับ2ตัว 2 ประเภทนะครับ hard copy คือเมื่อเราแสดงผลเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่ายังเหลือร่องรอยหลักฐานอยู่นะครับก็อาจจะเป็นพวก กระดาษที่เราปริ้นออกมานั่นแหละนะครับเรียกว่า hard copy ส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนประมวลผลหรือหน่วยความจำหลักซึ่งมันก็คือตัวแรมนั่นแหละทำหน้าที่จำณขณะนั้นนั่นเองอันนั้นข้อนี้เขาถามแค่หน้าที่ครับว่าไอ้ input เนี่ยมีหน้าที่อะไร ตามชื่อเขาครับ input มีหน้าที่อะไรครับนำข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ดึงตอบข้อ1นะครับตัวที่ทำหน้าที่เอาข้อมูลเข้าให้เราก็คือตัวนี้แหละตัว input unit ซึ่งมีหลายๆอุปกรณ์นะครับที่เป็นตัวประเภทของ input unit นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อใดครับที่บอกความละเอียดนะครับข้อใดครับที่บอกความละเอียด ของจอภาพคอมพิวเตอร์ได้ จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ตัวจอภาพคอมพิวเตอร์อย่างเดียวหรอกหน้าจอทุกประเภทแหละนะครับก็จะใช้ตัวพวกนี้ในการบอกอะไรบางอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทีวีนะครับแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนเราจะใช้ตัวพวกนี้ในการบอกข้อมูลอะไรบางอย่างนะเรามาดูกันตัวที่1ครับ bit depth bit depth ตัวนี้คือบอกความกว้างของเฉด ความกว้างของเฉดนะ ของเฉด เฉดคืออะไรครับความกว้างของเฉดคือ ยกตัวอย่างเช่น สีสีหนึ่งสมมติว่าเราบอกว่าเป็นสีแดงแล้วกัน เป็นสี แดงนะครับสีแดง จนกระทั่งไปถึงอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งสมมติว่ามันเป็นแบบเฮ้ยเป็นสีขาวมองเห็นไหมไม่เห็นนะครับเป็นสีขาวถามว่าช่วงตั้งแต่สีแดงจนถึงสีขาวนะครับสีแดงจนถึงสีขาวตรงนี้ มันจะเกิดการอะไรครับเกิดการผสมสีขาวไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดถูกไหมผสมไปทีละนิดมันจะเกิดเป็นสีอะไรครับสีชมพูที่อ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆเขาเรียกว่าเฉดสีครับเฉดที่เกิดจากการผสมสีขาวหรือเฉดที่เกิดจากการผสมอะไรครับสีดำ เราอาจจะเคยเห็นเวลาเราปรับแสงปรับสี ในภาพในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันจะมีให้ลากอยู่2ทางหลักๆแหละก็คือเป็นการผสมสีนั้นเนี่ยไปกับสีขาว กับการผสมสีนั้นเนี่ยไปกับสีดำมันก็จะทำให้เกิดเป็นสีแดงที่มืดขึ้นมืดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เรียกว่าช่วงของเฉดยิ่งเฉดตัวเนี้ยครับยิ่งเยอะเท่าไหร่แสดงว่าภาพที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองแทนที่เราจะ สมมติว่าทีวีเรามาแสดงได้แค่2สีนะครับแทนที่เราจะเห็นเป็นสีชมพูเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแค่สีแดงแทนที่เราจะเห็นเป็นสีเทาแบบอ่อนๆหน่อยแล้วก็อาจจะเห็นเป็นสีขาวแทนที่เราอาจจะเห็นเป็นสีเทาที่เข้มขึ้นมาหน่อยที่มันต่างกันเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นสีดำเลยเพราะมันแสดงได้แค่2สีคิดออกไหม2เฉดแค่นั้นเอง ดังนั้นเฉดคือช่วงของสีนั่นเองเนาะ nit ครับเป็นอะไรเอ่ย nit เป็นความสว่างครับตัวนี้ ความสว่าง ความสว่างของหน้าจอหน่วยจะเป็น nit นะฮะนี่เป็นหน่วยนะครับ เช่นเราบอกว่าที่หน้าจอตัวนี้สามารถมีความสว่างอยู่ที่ 1,000 nit หรือ 1,500 nit หรือ 2,000 nit เวลาที่ไป แสดงผลตอนที่อยู่กลางแดดเราไปเล่นมือถือกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยถ้าหน้าจอมีความสว่างน้อยเนี่ยภาพที่เราเห็นอาจจะไม่คมชัดหรือมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับดังนั้นไอ้ตัวนี้ครับมันจึงเป็นหน่วยความสว่างของจอภาพเนาะตัวต่อมา2อันนี้จะค่อนข้าง สัมพันธ์กัน aspect ratio แล้วก็ resolution ครับ ตัว aspect ratio นะครับคืออัตราส่วนของภาพนะครับตัวนี้นะ อัตราส่วน นะครับภาพนะครับอัตราส่วนของภาพเราอาจจะเห็นนะครับ ในหลาย ๆ ที่เนี่ยอาจจะเป็นเช่นในโรงหนังเนี่ยเป็น 16:9 นะเป็นจอหนังครับเป็นอัตราส่วนระหว่างความกว้างกับความยาวครับว่าภาพหรือวิดีโอตัวนั้นเนี่ยมีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่หรืออาจจะเป็น 4:3 นะครับเป็นพวกหน้าจอที่มันอาจจะออกแบบเหลี่ยมๆเหมือนจะเท่ากันนิดนึงอย่างเงี้ยอาจจะใกล้เคียงคำว่าจัตุรัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เรียกว่า aspect ratio นะครับส่วนต่อมาคือ resolution resolution คืออะไรครับความละเอียดนะครับ ความละเอียดความละเอียดเอาง่ายๆเหมือนกับที่เราดูอะไรครับเราดู YouTube นี่แหละมันจะมีอะไรบอกครับความละเอียดเช่น 480p นะครับ 720p ครับ 1080p อย่างเงี้ย 2K อะไรพวกนี้ครับพวกนี้ครับเขาเรียกว่าความละเอียดของภาพมันคือจำนวนพิกเซลต่อ1นิ้วนะครับดังนั้นมันยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้เราเห็นภาพมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเห็นภาพที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของหน้าจอด้วยนะครับเนาะดังนั้น ข้อนี้เขาถามหาความละเอียดของอะไรครับของจอภาพดังนั้นจึงตอบข้อไหนครับข้อ4นะครับ resolution เป็นตัวบอกความละเอียดของจอเนาะส่วน bright ตัวนี้คือความสว่างนะครับความสว่างนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อต่อมา ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับหมายถึงอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าระบบเครือข่ายอย่างที่เคยบอกไปตลอดแหละว่าให้เราแยกคำว่าระบบเครือข่ายออกจากคำว่าอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับเพราะระบบเครือข่ายไม่ได้เท่ากับอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้นะไม่ได้เท่ากับอินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่าตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยกับระบบเครือข่ายโดยความหมายของเขาแล้วเนี่ยความหมายของเขามันไม่ใช่ความหมายเดียวกันครับมันคนละความหมายทำไมถึงบอกว่าเป็นคนละความหมายเนื่องจากว่าไอ้ตัว คำว่าระบบเครือข่ายเป็นการรวมกันของคอมพิวเตอร์ตั้งแต่2เครื่องขึ้นไปครับ2เครื่องขึ้นไป แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ทั่วโลกนะครับ เห็นความแตกต่างไหมในการเชื่อมนะครับ อุปกรณ์นะครับ หรือ คอมพิวเตอร์นะครับสาเหตุที่บอกว่าเป็นอุปกรณ์และคอมพิวเตอร์เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ได้มีแค่ตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวที่สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้มันมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับที่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับที่เป็นพวก Internet of Things นะครับหรือว่า IoT อาจจะเป็นทีวีอาจจะเป็น แอร์อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันสามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้เพื่อใช้งานพวก Internet of Things นะครับดังนั้นมันจึงมีอุปกรณ์เข้ามาด้วยมันไม่ได้มีแค่อะไรครับมีแค่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วเนาะนะครับดังนั้นมันเป็นการเชื่อมโยงแบบทั่วโลกทุกอุปกรณ์ทั่วโลกเข้าหากันได้นะครับนั้นพอให้เปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยตัวอินเทอร์เน็ตครับจึงเป็นตัวใหญ่กว่านะครับอินเทอร์เน็ตเป็นตัวใหญ่กว่าส่วนระบบเครือข่ายตัวนี้ครับมันจึงเป็นแค่อะไรครับ subset ที่อยู่ข้างในเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะ ระบบเครือข่าย คอมนะครับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์จึงเป็นแค่ตัว subset ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้น ถ้าจะให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นการรวมกันของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าหากันก็ได้นะครับเพราะในโลกของเราเนี่ยมันก็มีเครือข่ายคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นพอเอาเครือข่ายแต่ละเครือข่ายเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันกลายเป็นเครือข่ายเดียวกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ดังนั้นโดยความหมายของคำว่าระบบเครือข่ายนะครับจึงหมายถึงอะไรครับเป็นการนำคอมพิวเตอร์ครับเข้ามาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเพื่อแลกเปลี่ยนอะไรครับข้อมูลซึ่งกันและกันนั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่2นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อต่อมา พิมพ์ตอบได้นะครับพิมพ์ถามได้นะต่อมาครับข้อต่อมานะครับ หน้าที่นะครับของ การ์ดเชื่อมต่อเครือข่ายคืออะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับการ์ดเชื่อมต่อคืออะไรก่อนนะครับการ์ดเชื่อมต่อเครือข่ายคืออะไรก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับในโลกนี้ถ้าต้องการที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือ ไม่จำเป็นต้องอินเทอร์เน็ตก็ได้การที่จะเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันต่อได้ถูกไหมนะครับไอ้การ์ดเชื่อมต่อตัวนี้แหละครับมันคือตัวสำคัญที่ทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้ทำให้อุปกรณ์ในโลกนี้ connect กันได้นะครับต่อกันได้นะครับดังนั้นไอ้การ์ดเชื่อมต่อตัวนี้เราอาจจะเรียกเขาว่า NIC ก็ได้ครับหรือว่า Network Interface Card นะครับบางทีมันอยู่ในรูปแบบ ตัวชิปเล็กๆนะครับถ้าเป็นพวกสมาร์ทโฟนเป็นแท็บเล็ตเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นชิปที่ติดอยู่ในเมนบอร์ดนั่นแหละแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ประเภทตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็น การ์ดตัวหนึ่งแหละแต่อาจจะมีเสาสัญญาณโผล่ขึ้นมานะครับ เนาะเรียกว่า NIC แต่จริงๆแล้วไอ้ตัว อุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะเคยสังเกตเห็นว่าไอ้อุปกรณ์อาจจะเป็น iPhone ก็ได้อะจริงๆมีแทบทุกอุปกรณ์แหละเราอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำรอยต่อตรงกรอบมันเนี่ยให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยที่ทำไมมันต้องมีขีดเล็กๆอยู่บางจุดด้วยอยู่ข้างบนอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวามันต้องทำไมต้องมีขีดตรงนี้ด้วยจริงๆไอ้ขีดตัวนั้นเนี่ยมันคือเสาสัญญาณครับเนื่องจากว่าไอ้อุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะทำจากพวกสแตนเลสทำจากอลูมิเนียมทำจากอุปกรณ์ที่สัญญาณผ่านเข้าไปเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับหรือบางกรณีเนี่ยผ่านเข้าไปไม่ได้เลยดังนั้นมันจำเป็นจะต้องมีช่องว่างเพื่อให้เสาสัญญาณที่จะรับสัญญาณไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 3G 4G เนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับให้รับได้ง่ายที่สุดนั่นเองเราอาจจะลองสังเกตดูอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ก็ได้มันจะมีจุดที่ทำหน้าที่ในการรับสัญญาณอยู่ เนื่องจากว่าสัญญาณเนี่ยอาจจะไม่สามารถผ่านพวกสแตนเลสได้ 100% นะครับมันอาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยช้ามากๆก็ได้นะครับเนาะโอเคเรากลับมาที่ตัว NIC เราต่อไอ้ตัวนี้มันจึงเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับอุปกรณ์นะครับที่ เชื่อมต่อแล้วกันเชื่อมต่อเครือข่ายได้นะครับ เครือข่ายได้จะต้องมีตัวนี้ทุกอุปกรณ์เนาะดังนั้นมันจึงเป็นช่องทางหลักๆเลยนะครับแล้วในอุปกรณ์นี้หน้าที่ของเขาคืออะไรล่ะนะครับหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ย เอาง่ายๆว่าเขามาแทนโมเด็มในสมัยเก่าโดยโมเด็มในสมัยเก่าเนี่ยหน้าที่หลักของเขาคือการแปลงสัญญาณนะครับหน้าที่หลักของเขาคือการแปลงสัญญาณจากดิจิตอลไปเป็นอนาล็อกและอนาล็อกกลับมาเป็นดิจิตอลเนาะแต่ว่าด้วยพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็นดิจิตอลอยู่แล้วนะครับหน้าที่ของเขาเลยก็คือการที่จะแปลงสัญญาณคอมพิวเตอร์เนี่ยส่งผ่านไปตามสายนั่นเองนะครับตัวนี้นะตอบข้อนี้ ตอบข้อ1อ่ะ เพราะอะไรครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสายที่เราใช้โอเคเดี๋ยววนไปที่สายนิดนึงมันมีสายกับแบบไร้สายเนาะสายสัญญาณที่เรานิยมใช้กันก็คือ UTP STP นะครับแล้วก็อะไรครับอีกตัวหนึ่งก็คือ ไฟเบอร์แล้วกัน fiber optic หรือว่าใยแก้วนำแสงนะครับหลักๆเนาะทีนี้เนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยครับมันก็จะมี2ตัวเนี้ยซึ่ง ใจกลางของเขาหรือว่าสายหลักของเขาเนี่ยมันเป็น ใยแก้วนำแสงนะครับเอ้ยไม่ใช่มันเป็นโลหะเอ้ยมันเป็นอะไรนะลวดทองแดงนะครับทีนี้ไอ้ลวดทองแดงตัวนี้ครับมันทำหน้าที่ในการที่จะส่งสัญญาณได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคลื่นไฟฟ้าดังนั้นไอ้อุปกรณ์ตัวนี้ครับมันต้องทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณตัวนี้ครับให้อยู่ในรูปของคลื่นไฟฟ้าหรือถ้าเป็นการเชื่อมต่อประเภทไฟเบอร์เนี่ยมันก็ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของแสงถูกไหมนะครับดังนั้นมันคือหน้าที่ของไอ้ตัวการ์ดเชื่อมต่อตัวนี้นั่นเองทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นไร้สายนะครับ กลุ่มที่เป็นไร้สายคือกลุ่มที่ทำหน้าที่ในการกระจายสัญญาณผ่านคลื่นต่างๆนั่นเองนะครับตัวนี้นะกระจายสัญญาณผ่านคลื่น ซึ่งไอ้คลื่นตัวนี้ก็เคย ซึ่งมันมีหลายประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟไมโครเวฟก็จะมีทั้งภาคพื้นไมโครเวฟก็จะมีทั้งที่เป็นดาวเทียมนะครับหรือว่าจะเป็นพวกคลื่นวิทยุซึ่งคลื่นวิทยุเองก็พัฒนามาเป็นพวกสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณ 4G 5G หรือแม้กระทั่งสัญญาณบลูทูธนะครับซึ่งพวกนี้ก็ได้ลงรายละเอียดในส่วนของตัวเนื้อหาให้แล้วนะครับ พอมาเป็นพวกประเภทไร้สายตรงนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ มันก็จะทำหน้าที่ในการที่จะแปลงตัวข้อมูลนะครับแน่นอนว่าไอ้คอมพิวเตอร์ที่เราเห็นทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิดีโอนะครับทั้งตัวอักษรเนี่ยมันเป็นลักษณะของโค้ดคำสั่งนะครับมันจะต้องแปลงให้อยู่ในรูปของสัญญาณพวกคลื่นพวกนั้นก่อนที่จะส่งไปยังเครื่องปลายทางมันจึงเป็นหน้าที่ของอุปกรณ์ที่ชื่อว่าการ์ดเชื่อมต่อหรือว่า NIC หรือว่า Network Interface Card ตัวนี้ทั้งหมดครับที่จะแปลงไอ้สัญญาณคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในรูปของสัญญาณอะไรครับ สัญญาณไฟฟ้าสัญญาณแสงหรือสัญญาณประเภทคลื่นนั่นเองขึ้นอยู่กับตัวกลางที่เราจะส่งไปถ้าเราส่งแบบไร้สายแน่นอนมันต้องแปลงเป็นคลื่นใดคลื่นหนึ่งแน่ๆแต่ถ้าเราส่งแบบมีสายมันอาจจะแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าหรือสัญญาณแสงขึ้นอยู่กับสายกลางของเราอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ เนาะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่1นะครับ